ดีครับพี่น้อง หากินเล่นสไตล์แจ็คกี้ ไปขโมยมะม่วงข้างบ้านกันครับพี่น้อง ได้แล้วนะครับพี่น้องมะม่วงสองหน่วย อันดับแรกเรามาล้างมะม่วงกันนะครับพี่น้อง
<laughs> No, no, no.
ตอนต่อมานะครับ ปอกเปลือกนะครับ ถ้าไม่ปอกมันจะไม่ออกนะครับ โอ้มีดไม่ได้เรื่องเลยนะครับ พี่น้อง กระดอผมยังคมกว่าเยอะเลย ล้างข้างนอกเสร็จแล้ว อย่าลืมล้างข้างในนะครับ พี่น้อง ใครเป็นน้องมือ What the fuck? ขาวๆเลยพี่น้อง ใครเป็นน้องมือสัตว์มาจัดมะม่วงใส่จานดีกว่าพี่น้อง แหมแผ่นบางเหมือนใจคนเลย กูก็งงกับตัวเองเหมือนกันมาเล่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยพี่น้องชอบจังเลยหาเรื่องติดคุกติดตารางเนี่ยกูเนี่ยก่อนอื่นเรามารู้จักวัตถุดิบในการทำเครื่องจิ้มกันดีกว่านะ ผมมีแต่รสดีเพียวๆเลย อีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องที่เราขาดไม่ได้ในเครื่องจิ้มนะครับผม เกลือไงพี่น้อง ถ้าพร้อมแล้วก็ทิม ทิมหน้ามึงได้ไปสัตว์ ขี้แตก